สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันเสาร์ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสามโมงนะครับ วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาเร็วนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวจะรูปจะรีบสรุป ความน่าจะเป็นของตลาดรวมถึงปัจจัยพื้นฐานที่จะส่งผลกระทบกับตลาดทองคำในสัปดาห์หน้าให้ฟังแบบสั้นๆนะครับ เราก็จะได้ ใช้เป็นข้อมูลในการ ดูทิศทางของตลาดในสัปดาห์หน้าไปด้วยนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของดอกเบี้ยก่อนนะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่จะประกาศดอกเบี้ยนะครับ วัน บ้านเราก็คือเช้ามืดวันพฤหัสนะครับตีหนึ่งนะ ซึ่งความคาดการณ์ก็คือตลาดน่าจะ ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเหมือนกับเดือนเหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้นะ ไม่ใช่เดือนที่แล้วนะ เดือนมีนาคมนะครับ ก็อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ ซึ่งถ้าตัวเลขอัตราดอกเบี้ยมันออกมาตามคาดแบบนี้เนี่ย นักลงทุนก็จะไม่ได้ดูเรื่องของดอกเบี้ยแล้ว ตลาดมันจะไม่ค่อยหวือหวานั้นเขาจะไปดูตัว policy กับ press conference ของคุณพาวเวลนะ ความน่าจะเป็นที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้าที่จะประกาศเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นจาก สัปดาห์ก่อนหน้า เก้าสิบเอ็ด เป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ดูแนวโน้มตามนี้ก็น่าจะคงที่นะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องไปดูก็คือตัว statement กับการ ให้สัมภาษณ์หลังจากประชุมเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายอีกทีนึงว่าแต่ละปัจจัยที่จะต้องดูตอน press conference เนี่ยมีอะไรบ้างนะ คราวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ สัปดาห์ ที่จะถึงเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ก็อยากให้ดูตัวนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ มันอาจจะกระทบตลาดในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็คือตัวเลข Service พี เอ็ม ไอ นะ โดยปกติแล้วตัว พี เอ็ม ไอ เนี่ยมันจะต้องมากกว่า ห้าสิบจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นในกรณีที่ถ้าสมมุติตัวเลขที่ประกาศออกมาตัวเลขมันหลุด ห้าสิบจุดศูนย์ เนี่ยมันส่อให้เห็นถึง ภาคบริการของอเมริกากำลังมีปัญหานะครับ ซึ่ง ต่ำกว่า ห้าสิบจุดศูนย์ เนี่ยโดยทั่วไปมันมีปัญหาทั้งหมดนะ แต่ว่าถ้ามันยังยืน ห้าสิบจุดศูนย์ ได้เนี่ยตลาดอาจจะไม่ให้ไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะ ก็ดูตัวนี้ตัวแรกของวันจันทร์นะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะ คราวนี้เรามาดูในประเด็นที่ ตลาดจะวิ่งไปทางไหนในกรณีที่คุณพาเวลแก ให้สัมภาษณ์ในช่วงหลังจาก Press Conference เสร็จแล้วนะหลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ สองสาม ประเด็นที่เราจะต้อง ใช้ในเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ว่าตลาดจะไปทางไหน ประเด็นที่หนึ่งก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพาเวลแกแสดงความไม่มั่นใจนะครับว่า สภาวะแวดล้อมต่างๆที่เกิดดำรงอยู่ตอนนี้มันไปส่งผลกระทบในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเช่นอาจจะทำให้อัตราเงินเฟ้อมันมีความไม่แน่นอนหรือมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ รวมถึงเรื่องของ สงครามการค้าด้วย Trade Policy นะครับ ในประเด็นความวิตกกังวลตัวนี้มันจะทำให้ การตัดสินใจที่จะปรับ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ยากขึ้นในในกรณีนี้นะครับกรณีที่หนึ่งเนี่ย ดอลลาร์มันจะมีแรงนะครับก็คือมันจะส่งผลบวกให้ดอลลาร์แล้วก็ ไป กดดันทองคำให้ราคาต่ำลงอันนี้กรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่สอง ทองคำเนี่ยจะได้รับผลอานิสงส์ในเชิงบวกได้ในกรณีที่ทางคุณพาเวลเนี่ยแก ไปให้ความสำคัญในเรื่องของ ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่มันอาจจะแย่ลงหรือหรือเช่นพวกตัวเลข จี ดี พี อะไรพวกนี้หรือรวมถึงตลาดแรงงานด้วยนะครับ ก็ตัวนี้มันจะทำให้ ทิศทางของทางเฟดเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในรอบถัดไปซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ดอลลาร์มันคลายกำลังแล้วก็ ส่งผลบวกให้กับทองคำได้อันนี้ผ่านไปสองกรณีแล้วนะ คราวนี้มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่ว่าระหว่างตลาดแรงงานกับอัตราเงินเฟ้อ มันจะ ส่งผลยังไงนะครับมันเขาอธิบายไว้แบบนี้คือในกรณีที่คุณพาเวลแกให้ความสำคัญกับเรื่องของตลาดแรงงานกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก่อน คือผลกระทบ ในเรื่องของสงครามการค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไปส่งผลทำให้ตลาดแรงงานมันอ่อนแอลงอะไรประมาณนี้ ในกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ดอลลาร์มันอ่อนนะครับแล้วก็ทองคำก็วิ่งขึ้นได้ แต่ถ้าแกไปให้ความสำคัญแทนที่จะไปดูเรื่องตลาดแรงงานแกไปพูดถึงเรื่องของอัตราเงินเฟ้อก่อนเช่น การปรับลดลงของอัตราเงินเฟ้ออาจจะยาวนานกว่าที่คาดการณ์อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้ ตัวดอลลาร์มันมีแรงแล้วก็ไปกดดันทองคำได้เช่นเดียวกันประมาณนี้ก็จะสรุปประมาณนี้นะครับส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของอัตราเรื่องของ สงครามการค้านี่แหละข้อขัดแย้งที่ในวันศุกร์เขาเริ่มเปิดช่อง โบยที่จะมีการเจรจานะก็คือรักษาฟอร์มมาแหละทั้งฝั่งจีนกับอเมริกา แล้วก็เราดูความชัดเจนตัวนี้ครับถ้าสัปดาห์หน้ามันสามารถกำหนดแผนของการพูดคุยได้เนี่ย มันจะทำให้ทองคำมันดิ่งลงไปอีกนะอันนี้ ผมว่าตัวนี้เนี่ย มันอาจจะมาก่อนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ผลกระทบมันจะค่อนข้างหนักด้วยถ้าเขาเปิดช่องเจรจาแล้วก็กำหนดวันได้เนี่ย ทองคำจะร่วงหนักเลยนะดังนั้นขา sell ถ้า อารมณ์ตลาดอยู่ในโหมดนี้เนี่ยก็ยังถือขา sell ได้ต่อนะครับ อันนี้คือปัจจัยพื้นฐานนะ ส่วนเรื่องของเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟอีกทีเวลาที่เราดูปัจจัยพื้นฐานเราก็ดูทิศทางของตลาดแต่ว่าเวลาที่เราไปวิเคราะห์ ตัว technical analysis เราก็ใช้เป็น ข้อมูลในการหาจุดเข้าจุดออกรวมถึง ดูเขาเรียกว่าดูโมเมนตัมของตลาดประมาณนี้นะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูอัปเดตแนวรับแนวต้านก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปอัปเดตแนวรับแนวต้านผมตีกรอบราคา ขาลงให้เพื่อนๆตามนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะ Channel Line สีชมพูตัวนี้ครับ สำหรับใช้เป็น เป็นกรอบราคาใน การปรับฐานในช่วงขาลงตอนนี้ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะ อันนี้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็พยายามดู pattern ราคาตามนี้ ก็ออกมาเป็น channel line สีชมพู อันนี้คือรูปแบบของราคาที่เป็น ตัว sideway down ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเขาหลุดจาก pattern ตัวนี้ไปได้ก็เดี๋ยวเรามามองรูปแบบของราคากันใหม่ นะแต่ตอนนี้เขาวิ่งตามนี้อยู่นะครับ โอเค ตัว Channel Line ตัวนี้เราก็จะใช้ในการดูความน่าจะเป็นของการเข้าซื้อเข้าขายเท่านั้นเองนะครับ ในในช่วงระยะเวลาที่เขาอยู่ในโหมดของการปรับฐานเป็นขาลงนะครับ โอเค คราวนี้มาอัปเดตแนวรับแนวต้านก่อน ดูแนวต้านก่อนนะครับ แนวต้านเราใช้ minor swing ตัวนี้ที่เป็นขาลงล่าสุดตัวนี้นะครับ ก็ผมให้แนวต้านที่สำคัญสำคัญเอาไว้อยู่ตามนี้นะ ถ้าจะให้ดูภาพชัดเจนไปดูที่ เอช วัน ก็ได้นะครับ อัปเดตตามนี้ แนวแรกที่ใช้งานไปแล้วในวันศุกร์ประมาณนี้นะ ตรงนี้ครับ ช่วงคืนวันศุกร์ก็คือ Fibo ยี่สิบสามจุดหก นั่นเองนะ สามสองเจ็ดสอง นะครับ ผมค้างเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันยังไม่ผ่านนะครับ มันวิ่งไป test แล้วมันยังไม่ผ่าน ถัดขึ้นมาก็จะเป็นโซน Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ตรงนี้นะ สามสามหนึ่งหก นะครับ แล้วก็เป็น สามสามห้าหนึ่ง นะ เป็น Fibo หกสิบเอ็ด อ่า เป็น Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ เมื่อกี้เป็น สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ขอขออภัยอธิบายผิดนะ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็เป็น ห้าสิบจุดศูนย์ ที่ สามสามห้าหนึ่ง ถัดขึ้นมาก็เป็นแนวต้านขนาดเล็ก หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ สามสามแปดหก ผมไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับ แล้วก็ส่วนโซนพวกนี้มันจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ระหว่าง เจ็ดสิบแปดจุดหก กับ แปดสิบแปดจุดหก มันก็จะอยู่ในโซน สามสี่สามเจ็ด กับ สามสี่หกหก ประมาณนี้นะครับ เป็นยอดเล็กๆ แล้วก็ all time high เดิม สามพันห้าร้อย ผมมองว่าแนวต้านสัปดาห์หน้าถ้าสามารถที่จะดันทะลุอย่างทะลุประมาณ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วนะ สามสามห้าหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนวต้านนะ ส่วนแนวรับก็กางให้แล้วเมื่อกี้นะครับ ดู time frame เอช โฟร์ นะ ขยายแล้วก็ ยังอยู่ที่ minor swing ตัวนี้อยู่นะครับ แนวแนวรับสัปดาห์ที่แล้วที่ใช้งานไปก็คือ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ตอนนี้เขาก็ป้วนเปี้ยนอยู่โซน Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ตรงนี้นะครับ เนี่ย สามสองสองแปด ตรงนี้นะครับ ส่วนแนวรับที่ผมมองว่ามันแข็งแรงกว่า สามสองสองแปด เนี่ยมันจะอยู่ที่ สามหนึ่งหกห้า โดยประมาณนะ เป็น Fibo ห้าสิบ อ่า Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น เอ่อ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ สามศูนย์เจ็ดสอง ตรงนี้ แล้วก็ สามพันยี่สิบ swing low เดิมประมาณ สาม อ่า สอง สองเก้าห้าเจ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับโดยธรรมชาติ ก็มองว่าสัปดาห์หน้าตลาดไม่น่าจะวิ่งหลุดกรอบแนวรับแนวต้านตรงนี้ที่ให้ไว้นะครับ จบแนวรับแนวต้านคราวนี้เรามาดู indicator ก่อนว่า โมเมนตัมขาลงเนี่ยมันจะยังอยู่ไหมนะครับ เราดูที่ตัว Stochastic ก่อน Stochastic Day วันเนี่ย มันสองเส้นเนี่ยมันยังห่างอยู่ แล้วก็โมเมนตัม Day วันขาลงยังไม่จบนะครับ สภาวะตลาดมันยังไม่ถึง oversold ดังนั้น โดยทั่วไปขา buy ตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะ ถึงแม้ว่า สองสวิงล่าสุดของ Day วันมันจะเป็น Convergence ถ้าเราจะเข้าซื้ออีกทีเรารอนิดนึงนะครับ รอให้ Day วันเนี่ยมันมาป้วนเปี้ยน oversold ก่อน นะอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ขา buy นะ รอก่อนครับ ส่วน สี่ ชั่วโมง เห็นอะไร สี่ ชั่วโมงตอนนี้เราจะเห็นว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี มันอยู่ต่ำกว่าเส้น ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สภาวะตลาดสวิงล่าสุด โซนเนี้ยเป็น convergence อยู่กำลังจะเกิด divergence แล้ว แต่ว่ายังไม่ชัด ต้องดูสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งว่าจะเริ่มเห็น classic divergence เอช โฟร์ ไหมนะครับ สภาวะตลาดก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ในโซน oversold อยู่นะ เพียงแต่ว่า classic divergence มันยังไม่มา ดังนั้นโมเมนตัมใน time frame เอช โฟร์ ยังเป็นขาลงอยู่ ยังยังอยู่ในโหมดของขาลงอยู่นะครับ ดังนั้นก็โดยส่วนตัวผมมองว่าขา sell ยังเป็นต่ออยู่นะครับ จนกว่าจะเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยจะออกมาก็จะชัดเจนมากขึ้นว่าจะ ร่วงต่อหรือว่าจะสามารถฟื้นกลับขึ้นไปได้นะ สรุป Day วันเป็น Convergence อยู่ในโซนพักตัวยังไม่เหมาะที่จะเข้าซื้อ เอช โฟร์ อยู่ในสภาวะ Convergence ขาลงยังมีโอกาสลงได้อีกหลังจากที่พักตัวเสร็จ พักตัวเสร็จหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าพักตัวได้ลึกที่สุดก็คือ Stochastic เอช โฟร์ เนี่ยขึ้นไปโซน Overbought นะครับ แล้วก็น่าจะโดนตบลงมาอีก อันนี้คืออ่านตาม Technical Analysis ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วน Time Frame ที่เล็กกว่านี้ Indicator มันจะไม่ไม่ค่อยชัดเจนละ ก็ไม่แนะนำให้ไปดูนะ ดูแค่ สอง Time Frame เอช โฟร์ กับ Day วันก็พอนะครับ สรุปปิดท้ายสรุปปิดท้ายนะครับ ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยก็โมเมนตัมยังเป็นขา sell เป็นต่ออยู่นะครับ ขา sell เป็นต่ออยู่อีกนิดนึงนะ แล้วก็ลักษณะโครงสร้างมันจะ sell ต่อหรือเปลี่ยนแปลงไปจากนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ นโยบายอัตรานโยบายหลังจากที่ประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดก็คืออาจจะรอประมาณสักวันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ยก็จะเห็นว่า ทิศทางของตลาดมีโอกาสที่จะปรับเป็นขาขึ้นได้ไหม แต่ว่าผมก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าถ้าเพื่อนๆที่อยากเข้าซื้อช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่เหมาะครับ ถ้าไม่รอ policy นะ ก็รอ technical analysis ก็คือตัว stochastic day one ควรจะมาถึง oversold ก่อน แล้วค่อยดูการชะลอกำลังแล้วค่อยเข้าซื้อนะครับ อันนี้คือดูในเชิง technical analysis โดยที่เราไม่ได้รอว่า ปัจจัยพื้นฐานมันจะมาหนุนหรือยัง อันนี้ไม่ได้สนใจนะ อันนี้คือดูเทคนิคล้วนๆนะครับ ก็สัปดาห์หน้าก็ เดี๋ยวเรามาดูบทวิเคราะห์ในสัปดาห์หน้ากันอีกทีหนึ่งส่วนสัปดาห์นี้ก็คงจบน่าจะจบประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สงสัยก็ ทิ้งคำถามไว้ท้ายคลิปหรือแชร์ไอเดียก็ได้นะครับ ผมก็ยินดีที่จะรับฟังทุกทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ สวัสดีครับ